เศรษฐกิจไทยเริ่มส่งสัญญาณชะลอหลัง GDP ไทยไตรมาส 2 ปีนี้ ขยายตัวเพียง 2.8% ลดลงจาก 3.1 ในไตรมาสแรก สาเหตุหลักมาจากภาคนอกเกษตรที่ขยายตัวช้าลง โดยเฉพาะธุรกิจบริการด้านท่องเที่ยวที่ไม่คึกคักเหมือนช่วงก่อนหน้านายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสศช.เปิดเผยว่าแม้การบริโภคภาคเอกชนและภาครัฐจะชะลอตัว แต่การส่งออกและบริการยังเติบโตสูงถึง 12.2% ขณะที่ภาคเกษตรยังคงขยายตัวต่อเนื่องด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราการว่างงานอยู่ที่ 0.91% อัตราเงินเฟ้อทั่วไปติดลบครั้งแรกในรอบ 5 ไตรมาสที่ 0.3% ส่วนดุลบัญชีเงินสะพัดเกินดุลกว่า 17,000 ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สศช.จึงปรับประมาณการ GDP ไทยทั้งปี 2568 ขยายตัว 1.8 ถึง 2.3% คาดกลางอยู่ที่ 2% ลดลงจากปี 2567 ที่โต 2.5% โดยปัจจัยเสี่ยงสำคัญในครึ่งปีหลังได้แก่การลงทุนที่ยังต้องเร่งขับเคลื่อนความไม่แน่นอนของมาตรการภาษีนำเข้าจากสหรัฐและการชะลอตัวของภาคการท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้นายดนุชาย้ำว่าหากไทยต้องการโตถึงระดับ 3% จะต้องเร่งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งการพัฒนาแรงงานคุณภาพ การนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ และเพิ่มประสิทธิภาพภาคการเกษตร เพื่อให้การแข่งขันได้ในระยะยาว พร้อมยกมาตรการภาษีสหรัฐเป็นโอกาสสำคัญในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้ทันโลกอีกด้วยค่ะ